อันนี้ โอ้หลังก็รูใหญ่ขาด ไหนตา มองเห็นไหมติด <laughs> บอกแล้วมึงอย่าซ่า พ่อยิ่งไม่มีเงินรักษา โอ้โห แผลเก่าหายแผลใหม่มา สุดยอด สุดยอด สุดยอดไม่ต้องมาใกล้ เดี๋ยวมาดูชวนชมนะครับผม ต้นนี้หาพี่สาวดูอยู่นะ พี่สาวจองไว้ถูกไหมต้นนี้ แล้วก็พี่สาวอยากได้ดอกซ้อนเป็นดอกซ้อนเดียวนะ หรือว่าต้นนี้ก็เลือกว่าพี่สาวขอรับสองต้น แล้วก็ เดี๋ยวค่อยว่านะว่าสองจะเอาต้นไหนกัน มีสีชมพูเอาดอกซ้อนเดี๋ยวค่อยๆดูให้กันแล้วกันนะขอบคุณพี่สาวมาก อันนี้เพชร <laughs> ไม่ใช่เพชรพัฒนา อันนี้ ซาอุนะ อันนี้ต้นนี้จะสวยนะในอนาคต คู่นี้ผมขายที่280 บาทรวมส่งนะ เป็นยักษ์ซาอุ เดี๋ยวไปดู เพชรบรรณาการเสียบเพชรบรรณานะไม่ใช่เพชรบรรณาเพชรบรรณาหรือเพชรพันล้านนั่นแหละนะ เดี๋ยวผมพา มาพูด แป๊บหนึ่งก็แล้วกัน ก็ถามมาเรื่องการเอาฝักนะของดอกซ้อนที่เราเสียบเอาไว้ อย่างนี้นะทำยังไงจะได้ฝักที่สมบูรณ์ ถ้าฝักไม่สมบูรณ์อันหนึ่งเราก็เอาทิ้งไป เดี๋ยวค่อยพูด อันนี้จะเป็น โชกุนนะ การเอาฝักดอกซ้อนน่ะมันก็จะมีปัญหาในการเลี้ยงฝักนะ อันนี้เขี่ยเอาไว้ให้ดูเป็นตัวอย่าง เดี๋ยวค่อยพูดวันถัดไปก็แล้วกันเนี่ย เขี่ยเอาไว้ อันนี้เป็นดอกซ้อนเดียวสวย อันนี้เป็นดอกซ้อนที่เขี่ยฝัก เดี๋ยวทำยังไงเราจะได้ฝักเขานะทำยังไงฝักจะไม่ร่วง มาพูดเรื่องเพชรบรรณาการเสียบเพชรบรรณานะครับผมคุณป้าถามเข้ามาขอบคุณคุณป้ามากๆครับผม อันนี้เพชรบรรณา ตัวนี้จะเป็นเพชรบรรณาเพชรบรรณาผมจะเอามาเสียบแบบนั่งแท่น อันนี้คือการเสียบแบบนั่งแท่น แล้วก็อันนี้ก็เป็นเพชรบรรณานะ อันนี้เสียบแบบนั่งแท่น เอากิ่งมาเสียบแบบนั่งแท่น คือเพชรบรรณา อันนี้เพชรพันล้านผมจะเสียบแบบผาริม นี่คือเพชรพันล้าน เพชรพันล้านกับเพชรบรรณาดอกจะ เหมือนกัน แต่ว่าความแตกต่างจะมีอยู่นะ เพชรพันล้านดอก จะดูใหญ่กว่า ดอกของเพชรบรรณา การเสียบไม้แบบนี้เสียบแบบผาริม อันนี้คือเสียบผาริมนะ พูดว่าชัดเนี่ย อันนี้เสียบนั่งแท่น อันนี้ก็เสียบแบบนั่งแท่นนะ นั่งแท่น จะนั่งแท่นได้ทั้งนั่งแท่นนั่งแท่นนั่งแท่น และผาริมการนั่งแท่นมันจะมีข้อเสียตรงหนึ่งเราต้องตัดกิ่งอย่างนี้ เราตัดกิ่งแล้วเรามาตัดเราก็มานั่งแท่น แต่ว่าเขาจะแตกความอีกนะ อันนี้ก็เราต้องตัด แต่ว่าถ้าเราผ่าริมเราจะได้กิ่งยาวๆอย่างนี้มาเลยนะการแบบผ่าริมนะ แล้วก็ทำไมปูดจะขึ้นปูดใหญ่ๆที่ผมถ่ายต้นใหญ่ให้ดู ไม้จะเป็นแบบนี้นะครับผม คือตระกูลของเพชรบรรณาเนี่ยจะอยู่ในพวก ใน อารานะ เป็นไม้ตระกูลยักษ์นะ จะ เวลาที่เรามาเสียบเนี่ยอันนี้จะเป็นลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์ใช้ตอนลูกผสม ไอเนี่ยตอนนี้จะโตไม่ทันเขานะจริงเนี่ยตอเนี่ยจริงตอจะโตไม่ทัน ตัวนี้ก็โตไวแล้วก็เวลาที่ไม้ต้นใหญ่ต้นโต ตัวนี้เขาจะสร้างเป็นปูใหญ่ๆนะเป็นปูที่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนั่นแหละทำให้ไม่เสมอกัน ก็จะไม่เหมือนกับ ไม้เหล่านี้ อันนี้เป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์ อันเรียกว่าฮอลแลนด์ อันนี้เป็นดอกฮอลแลนด์นะ สายพันธุ์ฮอลแลนด์ดอกซ้อนดอกอะไรก็ตามอย่างนี้เป็นฮอลแลนด์ ก็เขาก็จะเสมอกัน กิ่งพันธุ์ก็ทั้งกิ่งแม่และก็กิ่งที่เราเสียบจะเสมอกันนะเขาจะไม่ขึ้นปูด อันนี้เห็นไหมเขาจะขึ้นปูด อันนี้กิ่งสวยนะ อันนี้ตกโตหัก แต่ไม้ไม่ต้องซีเรียสนะ เราแต่งกิ่งได้เพชรบรรณาหรืออะไรแต่งกิ่งได้ ไม้แบบนี้เอาไปเพื่อสร้างสายพันธุ์อย่างเดียวนะ เป็นการเอาไปเลี้ยงสวยก็สวยนะ เราไปแต่งฟอร์มได้ ไม้แบบนี้เอาไป อันนี้เป็นกิ่งเพชรบรรณานะดอกเพชรบรรณาเป็นแบบนี้นะ แต่ว่าไม้มันสมบูรณ์เวลาสมบูรณ์ดอกจะเป็นกระจุกใหญ่ๆจะออกที่สวย ดอกจะสวยนะ อันนี้เป็นแบบนี้ แต่ว่า แบบนี้จะเอาไปไว้เขี่ยเกสรเป็นสร้างแม่พันธุ์นะครับผม ต้นที่เพาะเมล็ด ที่ขายอ่ะ ดอกจะสวยแลบแค่ไหน อันนั้นเขาจะไม่เอาไปสร้างเป็นต้นพันธุ์นะ จะไม่ไปเขี่ยเกสร จะเลี้ยงสวยเลี้ยงงามอย่างเดียว เขี่ยได้ไหมเขี่ยได้ แต่ว่าเขาอาจจะเพี้ยนอาจจะเป็นไม้ที่โตไวอาจจะออกไปทางอาราเป็นไม้ที่ใหญ่ไวโตไว อาจจะไม่ใช่เอกลักษณ์เพชรบรรณาโดยแท้ถ้าเพชรบรรณาเขาจะใช้วิธีการใช้ไม้เสียบแบบนี้ที่ผมเสียบเอาไว้ให้เอาไปเพื่อจะทำงานต่อ เพชรพันล้านผมจะทำ เสียบแบบผ่าริมเพื่อให้จำง่ายเนี่ยเพชรพันล้านผมจะผ่าริมแต่เพชรบรรณาถ้าผมเสียบเพชรบรรณาผมจะเสียบแบบนั่งแท่นเพราะว่าผมไม่ได้ทำเครื่องหมายซึ่งจะจำได้ง่ายนั่นแหละนะ เหนื่อยพูดไม่ชัด อันนี้เป็นไม้เหล่านี้เป็นไม้ที่เตรียมเขี่ยเกสรแล้วก็สร้างสายพันธุ์ในปีต่อไป เพราะผมต้องสร้างสายพันธุ์ในทุกๆปีนะสร้างดอกใหม่ๆออกมา อันนี้ก็เป็นไม้ที่เตรียมมันจะมีดอกชั้นเดียวบ้าง ดอกซ้อนดอกอะไรบ้างนะที่ปะปนกันไปที่จะต้อง นำเพื่อสร้างสายพันธุ์เพื่อเอามาเขี่ยเกสร ก็ดอกก็จะมีความ บางต้นก็เขี่ยไว้ อันนี้ตัวนี้ก็ดอกจะสวยอีกแบบหนึ่งนะหลายที่มีแบบนี้ อันนี้ก็เขี่ยไว้แบบนี้เขี่ยไว้ต้นหนึ่งอยู่ตรงไหนล่ะ ผมว่าผมเขี่ยไว้แล้วต้นหนึ่งนะโอ้ยอยู่ตรงนู้นอ่ะช่างไม่คงไปดูเขี่ยฝักไว้แล้ว อันนี้จะเป็นกลุ่มชั้นเดียว ก็เลือกดอกที่ดูแปลกไม้เหล่านี้ จะยังไม่สวย ต้องนำมาเขี่ยเกสรต้องเอาเกสรดอกซ้อนมาใส่หรือเราจะเขี่ยของเขาเองก็ตามแต่ที่เราชอบ ก็ได้หลายแบบ อันนี้ ไม่สวย แต่ก็เอาฝักเฉยๆ เอาฝักเพื่อเพาะแล้วก็จะได้กิ่งมาเสียบกับต้นใหม่ อันนี้ล้ม ถ้าล้มเนี่ยไม้ จะล้ม <laughs> ถ้าล้ม เดี๋ยวให้ดูอีกอะไร มันจะนานไหมคลิปแหมมันไม่ที่วาง แน่นไปหมดแล้ว อย่างนี้อันนี้เป็น กิ่งเพชรบรรณาอันนี้คือไม้ปักชำนะปักชำไม้ปักชำ ก็แต่งความได้หมดเหมือนกันเป็นไม้ปักชำอันนี้เอามาให้น้ำถ้าได้น้ำไม้เหล่านี้เป็นไม้ยี่ยกมาเป็นไม้ไม่สมบูรณ์ อันนี้เป็นไม้เสียบนะเป็นไม้เสียบ ตัวนี้ทำไมไม่ติดฝักล่ะเขี่ยไปวันนั้น โอ้ไม่ติดฝักให้เลย ตายแล้ว ไม่ติดฝักสักฝักเนี่ยเดี๋ยวค่อยเขี่ยใหม่ก็แล้วกันขยันเขี่ยเอา มันก็มีต้นติดบ้างไม่ติดบ้างเลยนะ อย่างนี้เป็นทำให้ไม้โตไวนะที่ถ่ายให้ดูที่พูดให้ดูพอเข้าใจกัน พอเข้าใจกันไหมคุณป้าคุณน้า เนี่ย อันนี้เป็นสีวนนท์นะ ก็เก็บไว้อยู่ สีวนนท์ ตัวนี้เป็นไม้พัฒนาสายพันธุ์ขึ้นมา ตัวนี้ก็อีกตัวหนึ่งที่เริ่มที่จะขยับพัฒนาสายพันธุ์ ก็มีการเปลี่ยนแปลงสายพันธุ์บ้างมีการใช้สายพันธุ์ตัวเดิมบ้าง เพื่อให้ดอกที่มีหลายรูปแบบนั่นแหละที่มีอะไรที่มากขึ้น เพื่อจะได้ขายในวันข้างหน้านั่นแหละ ผมว่าจะถ่ายต้นไหนเมื่อกี้ดอก เอ๊ะดอกชั้นเดียวเมื่อกี้เห็นในเว็บอยู่นะดอกใหญ่อยู่ อันนี้ก็เอามาเก็บไว้นี่ตัวนี้ ดอกใหญ่ดีเหมาะที่จะเอามาสร้างเป็นแม่พันธุ์นะเหมาะอันนี้ไม้ถ้าเรามีแบบนี้เราเก็บไว้สร้างแม่พันธุ์นะ เราเอาเกสรดอกซ้อนมาใส่นะเราจะได้ไม้ตัวใหม่ ออกมา ถ้าเราต้นที่ผมถ่ายเมื่อกี้ เขี่ยดอกซ้อนโอเค แต่ว่าการดูแลฝักยาก แต่ว่าถ้าเรามาฝากกับ เนี่ยถ้าเรามีดอกแบบนี้สีส้มไม่สวยชั้นเดียวเราไปหาอีกสีหนึ่งมาตัดกันเอาดอกซ้อนมาใส่ เราก็ได้ไม้อีกตัวหนึ่งออกมา การเลี้ยงไม้ชั้นเดียวจะง่ายกว่าการที่เราผสมอยู่กับ อย่างนี้ ผสมติดไหมติดแต่ว่าเลี้ยงฝักยากมากนะเลี้ยงฝักยากมากเหมือนที่เดี๋ยวผมจะให้ดูวันหลัง ก็มาเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยขอบคุณ ถ้าต้องการชำกิ่งก็นี่ไงง่ายๆนะ อันนี้ชำให้นานแล้วเป็นปียังไม่ได้รดน้ำเอาก็เลยเอามาใกล้น้ำหน่อยเป็นกิ่งชั้นเดียวก็ ลองทำให้ดูง่ายๆมันมีหลายวิธีทำความขยายชมขยายพันธุ์ชม ว่าบอซัดนะ ไม่ได้รวยนะ บ้านข้างทำให้ <laughs> ไม่ได้รวยบ้านข้างทำให้ อันนี้ก็บ้านข้างทำให้ไม่ได้รวยไม่มีตังค์สักบาทหรอก <laughs> เป็นโชคดีไง ทำก็ <laughs> เสร็จผม <laughs> ผมมีตังค์ทำก็ทำไง <laughs> ก็เลยโอเคได้รับผลไป ผลบุญไป ขอบคุณท่านด้วยนะที่มาเยี่ยมชมก็ฝากเพชร <laughs> ไม่ใช่เพชรดิ นะ280รวมส่งนะยักษ์สโอไม่ใช่ไม่สวยนะเราไปเลี้ยงเป็นไม้ต้นใหญ่นะดอกออกดอกสวยเช่นกันนะ แต่ว่าชื่อเสียงเรียงนามเขาจะแพ้เพชรนา เท่านั้นเองโอเคนะครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมาก และสวัสดีครับผมสวัสดีครับ